อ่ะ มาคำถามใหม่ ไม่ออกสายสวัสดิ์อภัยวงศ์ แสดงว่าเพิ่นติดตามเฮาอยู่เนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่า โดยนมัสการพระอาจารย์ขน้อย ขอนิมนต์ถามว่า คันเป็นโยมสมาทานศีลแปดบ่ให้นอนเสื่อตอนใหญ่กะบ่ โอ้เพิ่นอาจจะเขียนผิดเนาะ นอนเสื่อตอนใหญ่กะบ่ได้แม่นบ่ขน้อย สมาทานศีลแปดแล้วนี่นะ นอนเสื่อตอนใหญ่ได้บ่ ไอ้คำว่าใหญ่ก็ต้องไปเบิ่งลักษณะของมันใหญ่แบบไหน ถ้าเป็นงิ้วเป็นฝ้ายอ่ะ น้อยๆก็บ่ได้ ถูกสงเคราะห์ไว้ในที่นั่งที่นอนใหญ่นั้น ถึงพวกเขาจะเอาแผ่นน้อยๆพอให้นอนได้นี่นะ มาก็ตามแต่มันยัดด้วยงิ้วยัดด้วยฝ้าย นั่นก็ชื่อว่าที่นั่งที่นอนสูงใหญ่ แต่ถ้าหากบ่แม่นงิ้วบ่แม่นฝ้ายนี่บัดเนี่ย เป็นยางพาราบ่หรือยางอย่างอื่นหั้นนะ ที่มันหรือผ้าพรมมันแบบนี้ธรรมดานี่นะ จะตอนใหญ่ปานใดมันก็บ่ได้ผิดศีลบัดเนี่ย เพราะมันบ่ได้ถูกสงเคราะห์ในที่นั่งที่นอนสูงใหญ่นั้น เห็นบ่ที่นอนของฆราวาสเขาอยู่เฮือนของคนร่ำคนรวยเขาหั้นนะ เขาจะมีเตียงใหญ่ๆยัดงิ้วอุ่นนุ่มนุ่มๆไปนอนสบายสินะ แบบนี้เนี่ยผิดศีล แต่ถ้าหากว่าเป็นตอนผ้าธรรมดาไปเนี่ย ใหญ่ก็บ่เป็นหยัง ตอนนี้นะ บ่ได้ผิดศีล เนาะ ก็เอาเรื่ององค์ประกอบของมันเป็นประมาณ บ่ได้จะหมายถึงว่าขนาดของมันกว้าง ขนาดของมันใหญ่บ่แม่นสำคัญเนาะ หากเป็นเตียงตั้งบ่เนี่ย เตียงตั้งที่ใหญ่เกินไป สูงเกินไป มีงิ้วมีฝ้ายเป็นต้นนั่นแหละ หรือมีลวดลายวิจิตรพิสดาร เออ อันนั้นก็จะผิดศีลข้อ ข้อนั่งนอนที่นั่งที่นอนสูงใหญ่หั่นเนาะ ต่อไปสักนิดเนาะ ไม่ออกสายสวัสดเนาะ อ่า ต่อ